สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมเม่ชาแนลนะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรัก คนโสดสนิทนะคะ ประจำเดือนตุลาคม เป็นคิวของชาวพฤษภนะคะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนะคะ การแบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตกและแบบไทย ใครที่ มีคนคุยแล้วนะคะ แนะนำให้ไปดูเป็นดวงทั่วไปนะ เพราะว่าถือว่ามีคู่นะคะสำหรับโสดสนิทก็คือเหมาะกับคนที่ไม่มีประเด็นอะไรเลยนะคะ ในช่วงนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะเปิดเป็นพลังงานทั่วไปนะคะ เพราะว่ายังไม่มีคู่กรณีที่ชัดเจนนะคะ ท้ายสำรับนะคะเป็น Ace of Pentacles นะคะขึ้นมากับหัว ที่ผ่านๆมาเนี่ยยังไม่เคยเจอความสัมพันธ์ที่มันสานต่อได้แบบมั่นคงเลยนะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีความหวังเข้ามา แต่ก็ไปกันต่อไม่ได้ หรือไม่ก็เป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนาได้อย่างช้ามากๆนะคะ ค่ะเรามาดูพลังงานในเดือนนี้นะคะไพ่ดีนะคะ มีพลังงานอัศวินถือถ้วย มีพลังงาน Temperance มี Emperor นะคะ Devil นะคะ5คทากับหัวแล้วก็มี4คทา ดูเหมือนว่าคุณจะได้เจอคู่แท้แล้วนะ เพราะว่ามีพลังงาน Emperor แล้วก็ Temperance ขึ้นมานะคะ แล้วก็คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เป็นฝ่ายจีบเป็นฝ่ายรุกด้วย คุณน่าจะเป็นฝ่ายที่ยืนอยู่เฉยๆเขาก็มารักอะนะ เป็นคนที่มีความเหมาะสมนะคะ มีความภูมิฐาน ทั้งเรื่องของการงานนะคะ เรื่องของสถานะอะไรต่างๆ แล้วก็ความตั้งใจจริงที่จะเข้ามาสานต่อความสัมพันธ์กับเราแบบมี commitment อาจจะมีอุปสรรคอยู่บ้างนะคะ มีพลังงาน Devil เข้ามา หรืออาจจะหมายถึงบุคคลคนอื่นที่เข้ามาจีบคุณพร้อมๆกันก็ได้ แต่ว่าไม่ใช่คนที่มีความจริงใจเมย์มองว่าคุณก็จะตัดคนคนนั้นออกได้ง่ายดายนะคะ แล้วก็ไอ้อุปสรรคอะไรที่อาจจะเข้ามาก็ ไม่สามารถที่จะทำอะไรความสัมพันธ์ความรักที่จริงใจของคนคนนี้ได้นะ คุณสองคนก็จะฟันฝ่าอุปสรรคนะคะ ไปด้วยกัน แล้วก็สามารถที่จะลงเอยกันได้เป็นสี่คทาก็หมายถึงชีวิตคู่เลยนะคะ คนคนนี้ไม่ได้เข้ามาเล่นๆนะ ถ้าเกิดคุณเจอใครช่วงนี้อยากจะบอกเลยว่าคนนี้อยู่กันยาวๆนะคะ มีโอกาสได้แต่งงานนะคะ สร้างครอบครัวร่วมกันเลย พลังงานดีมากค่ะ ยังไงก็ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองเยอะๆนะคะ อย่าไปปิดกั้นตัวเอง แล้วก็ถ้ามีคนเข้ามาพร้อมกันหลายคนก็เลือกให้ดีนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันต่อเลยนะ Love yourself first นะคะ มี Keep an open mind แล้วก็ deception เนี่ยค่ะ อย่างที่บอกว่าจะมีคนเข้ามาอาจจะพร้อมกันหลายคนนะ แล้วก็จะมีอย่างน้อยคนหนึ่งอะค่ะที่อาจจะเป็นพลังงาน The Devil ก็คือเข้ามาหลอกนะคะ แต่ก็จะมีอีกคนหนึ่งอะนะคะที่มีความจริงใจ ก็อยากให้คุณเปิดใจให้กว้างนะคะ พิจารณาให้ถี่ถ้วนนะคะ ว่าคนไหนคือตัวจริง คนไหนคือตัวปลอมอะนะคะ แล้วก็ถ้าคุณเลือกได้เนี่ย ก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้ลงเอยกันได้ ทีนี้มันมีพลังงาน Love Yourself First ก็คือไม่จำเป็นต้องรีบร้อนในการตัดสินใจนะ ช่วงนี้ก็โฟกัสที่ตัวเองด้วยนะคะ แล้วก็พยายามใช้เวลาดีๆนะคะ ก็รอบคอบในการเลือกคู่นิดหนึ่งเนาะ คนที่เป็นคนที่จริงใจเนี่ยเขาอาจจะมีความแตกต่างไปจากอุดมคติของคุณนะคะ ยังไงต้องเปิดใจแล้วก็อย่าไปหลงนะคะ เสน่ห์ของคนที่เข้ามาแบบไม่จริงจังแล้วกันนะคะ อันนี้ไพ่ก็แบบพลังงานขึ้นมาเตือนนะคะ ย้ำว่าน่าจะมีมากกว่า1คนที่เข้ามาพร้อมกัน เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่ Angel Answer นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคำแนะนำอีกสำหรับหนึ่งนะคะ คุณพฤษภเป็นคนนิ่งๆก็จริง แต่ว่าคุณก็มักจะหลงเสน่ห์กับคนที่แบบว่าฉาบฉวยเหมือนกันนะคะก็แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยเมย์มองว่าคุณน่าจะอาศัยความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ความนิ่งอะนะคะในการที่จะเลือกได้ถูกคนนะ มี opportunity นะคะ มี yes แล้วก็ success โอกาสทองค่ะ อย่างที่บอกเลยโอกาสได้เจอเนื้อคู่ได้เจอคู่ชีวิตนะคะ รีบคว้าไว้ไพ่ yes ก็คือได้สมหวังลงเอยแน่นอน success ก็คือการได้ลงเอยกันแบบ happy ending ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ในเรื่องอื่นๆของชีวิตด้วยช่วงนี้จะดีขึ้น เพราะว่าดาวราหูจะออกจากลัคนาราศีเมษในวันที่ 17 ตุลาคมนี้แล้ว ดังนั้นเนี่ยทุกอย่างจะปลอดโปร่งโล่งสบายนะคะ คุณก็จะมีโอกาสที่ดีขึ้นเรื่องการงานการเงินรวมถึงเรื่องความรักด้วยค่ะ รับพลังงานบวกได้เลยนะ วันนี้ขอบคุณชาวพฤษภแล้วก็ชาวสองทุกท่านที่มีโอกาสเข้ามารับชมนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะเมเม่ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
ตัวนี้เป็น Super Seven นะคะ เป็นสุดยอดแห่งหินมงคลนะ มีคุณสมบัตินะคะ ช่วยเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะคะ ป้องกันภัย ทำให้คิดบวกนะคะ สร้างสมาธิเสริมทักษะพิเศษ ทำให้เป็นคนมีจิตใจมั่นคงนะคะ ตัดสินใจอะไรแบบมองการไกล แล้วก็ช่วยรักตัวเองด้วยค่ะ Amethyst นะคะ เกรดดีมากๆนะ เม็ดใสเลยนะคะ สีก็เข้มด้วย หายากนะแบบนี้ เซตนี้นะคะ ขายเป็นคู่เลยค่ะ ก็คือ 1 แถม 1 นะ ราคาเดียวนะคะ 1,600 บาทค่ะ หินลาบราดอไรต์นะคะ เกรด AA สวยมากๆนะคะ เม็ดใส แล้วก็มีแสงวิ้งวิ้งนะคะ ทุกเม็ดนะคะ เมคัดเม็ดมาให้ ก็จะมี 2 แบบค่ะ มีทั้งแบบที่มีจี้ amethyst นะคะ แล้วก็แบบที่ไม่มีจี้ค่ะ เราก็จะมีของแถมให้นะคะ มาเป็นเซตนะ ก็จะเป็น moonstone สีเทาค่ะ มาใหม่นะคะ rose quartz ขนาด 8 มิล สีหวานพาสเทลมากค่ะ เนื้อหินสวย ใสนะคะ ของแถมมีเหมือนเดิมค่ะ Rose Quartz นะคะ เป็นหินส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ เส้นนี้ 900 ค่ะ ครบเซต
รีวิวนะคะ อันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งพิเศษเป็นแบบให้ของขวัญนะคะ มีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะคะ ก็มาเปิดดูเลย ก็ มี thank you card นะคะ มีตัวหินนะคะที่สั่งนะคะ มีของแถมนะคะ เป็นหินพกพาเนาะ แล้วก็นอกจากจะมีกล่องแล้วเนี่ย เมย์ก็จะมีถุงผ้ากำมะหยี่ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่ หินนะคะ แล้วก็มียางยืด แล้วก็มีเอ็นลอยให้ด้วยสำหรับ แก้ไขนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่า ช่วงไหนนะคะที่ใส่ไปนานแล้ว แล้วก็ มันยืดอะนะคะ ก็จะสามารถที่จะแก้ไขเองได้นะคะ ง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าร้อยไม่เป็น เดี๋ยวเมย์ส่งคลิปวิธีการร้อยให้ดูนะคะ ค่ะ เซตก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็ แจ้งมาแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดอยากได้เป็นเซตของขวัญก็สามารถสั่งได้นะคะ กล่องนี้นะคะไม่แพงนะคะ 25 บาทนะคะ อันนี้แม่ค้าไม่เอากำไรนะคะ ตามซื้อจริงเลยค่ะ
สำหรับลูกค้าที่ถามหาหินอะความารีนนะคะ ที่เป็นสีออกอมเขียวธรรมชาตินะคะ แบบที่เมย์มีนะคะ ตัวเส้นใหญ่เนี่ยจะเป็นของเมย์ลูกค้าหลายๆท่านอยากได้แบบนี้ วันนี้เมย์เจอนะคะ เส้นเล็กนะ ที่สีใกล้เคียงกันนะคะ สวยงามมากนะคะ เกรดดีมากๆเลยนะคะ